กินข้างบนเลยนะคะ ทุกคนเป็นยอดใหญ่ๆเลยนะผักหมนะ นี่นะคะ ทุกคนอร่อยมาก คุยเลยนะพี่น้อง คุยแบบคำใหญ่ๆไปเลย เพิ่งจะได้กิน เพราะว่าทำนานมากนะคะ ทุกคน ทำกับข้าว ปลาไปตั้ง40 นาที เกือบ40 นาทีนะคะ ทุกคน30 กว่านาทีแล้ว นะคะ ข้าวเหนียวอีกตามเคย อันนี้ดูสิ Maewhan ป่นปลาสัก ปลา3 ตัวนะคะ ทุกคนปลาดุก3 ตัวนะดูสิคลุกคลิกนะ ไม่ใช่ป่นแห้งนะแต่ว่าเป็น น้ำคลุกคลิกนะคะ ทุกคน เป็นน้ำคลุกคลิกนะ น้องแมม สวัสดีจ้า คนชัยนาทประสันเนาะน้องแหม่มคนชัยนาทประสันเนาะกันเนาะ มาจ้ากินน้ำกันได้จ้าเด้อตอนนี้ก็จะแบบว่า คนที่ทำงานก็กำลังหิวเนาะ นะคะ ทุกคน Maewhan ทำกับข้าวอร่อยทุกวัน ผอมไม่ลงนะคะ ทุกคนแซ่บ แซ่บอีหลีน้องรถแซ่บอีหลีจ้า กับข้าวบ้านเราเนาะเนี่ยอร่อยมาก นะคะ ต้นหอมเนี่ยก็กินได้เนาะ แบบว่าต้นหอมก็อร่อย นี่คุยเลย ทำเองกินเองนะคะ ทุกคนร้อนๆอยู่ ก็มันแบบว่า กับข้าว มันปลอดสารพิษทั้งนั้นเนาะคือแบบว่ามันร้อนๆอยู่นะเราทำใหม่ๆด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะ มันก็จะอร่อยประมาณนี้ อันนี้เป็นสะเดานะคะ ทุกคน สมุนไพรพื้นบ้านเราเนาะนี่ ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูสิ นี่นะอ่อนๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเอาคำใหญ่ๆไปเลยเนาะ เอาคำใหญ่ๆไปเลยเนี่ย ยุงมันดาดนะทุกคน ดูสิ นี่มันได้อรรถรสจริงๆนะ นะคะ มาเลยน้องกวางมากินข้าว กำลังหิวเหมือนกัน <laughs> คนทำก็หิวนะคนดูก็หิว <laughs> นะคะทุกคนนี่ ต้นหอมนะเนี่ยดูเลย คำใหญ่ๆเลย ทำเสร็จกินเลยนะคะทุกคนเนี่ย ทำได้กินได้ มาจากน้องแมม กินด้วยกันนะคะ คนชัยนาท คุยคำใหญ่เลยนะคะทุกคน กินคำเล็กไม่อร่อย เรากินยิ่งกินกับผักด้วยนะคะทุกคน ยิ่งกินกับผักเนาะยิ่งอร่อยมาก นะคะนี่ดูสิ นะคะทุกคน มาได้เลยนะคะ Maewhan เมื่อกี้ Maewhan ปิดเสียงนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยดูสิ หัวปีนะ เราผ่าใหม่ๆนะผ่าแล้วก็ไปล้างน้ำออกนะ ล้างน้ำเฉยๆมันก็ขาวแล้วเนาะ บางคนบอกว่าเอามะนาวเช็ดว่างั้นเนาะแต่ว่า ไม่เช็ดก็ได้ ไม่เช็ดก็ได้แต่ว่าเราผ่าใหม่ๆแล้วเอาไปล้างน้ำเลยนะยางมันก็จะออก ยางมันก็จะออกมันก็จะขาวเอง อร่อยสุดๆนะคะทุกคนนี่ มีก้างด้วยเนาะเพราะว่า เอาออกไม่หมด อร่อยมากนะคะทุกคน ผักก็เยอะ เต็มถาดเลยนะคะนี่ เต็มถาดแบบว่า ล้นถาดนะไม่ใช่เต็มอย่างเดียวเนาะล้นถาดเลยนะคะทุกคนนี่ดูสิคำผักนะเนี่ย ดูคำผักนะเนี่ย นี่